สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นบทเรียนที่สองนะคะของการสร้างช่อง ยูทูป เพื่อสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ หลังจากเมื่อวานอินได้สอนในเรื่องของ การสร้าง Gmail เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างช่อง YouTube พร้อมๆกันค่ะ ไปที่ YouTube Icon นะคะ ถ้าใครยังไม่มีให้ไปที่ Play Store วันนี้นะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะแอป YouTube มาก่อนนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ YouTube ที่มุมขวาบนนะคะ มันจะเป็น Account นะคะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ แล้วลงชื่อเข้าใช้ นะคะ ลงชื่อเข้าใช้ในที่นี้ตัวอีเมลที่เราสมัครเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ password ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยค่ะ กด เพิ่มบัญชีนะคะ อีเมลอะไรที่เราสมัครเอาไว้เมื่อวานนะคะ ทุกคนจะต้องจดออกมานะคะ รหัสอะไรต้องจำให้ได้นะคะ พิมพ์ออกมา แล้วก็ at gmail อ่า เขียนผิด gmail นะคะ dot com แล้วกดถัดไปค่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านค่ะ อ่า กดถัดไปค่ะ แล้วก็กด ยอมรับค่ะ แล้วก็กดยอมรับค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ข้างบนขวามือนะคะ จะมีอีเมลที่เราสมัครเมื่อวานเนี่ยค่ะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูช่องค่ะ ช่องของเราเนี่ยค่ะ แตะสร้างช่องนะคะ อ่าเนี่ยเห็นไหมคะ เราก็จะมีนะคะเป็นรูปเหมือนเป็นกล้องอะค่ะ อยู่ข้างๆกับแว่นขยายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เราจะอัพวิดีโอนะคะ ก็กดตรงนี้อัพวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวบทต่อไปอินจะมาสอนในเรื่องของการอัปโหลดวิดีโอนะคะ นี่คือวิธีการสร้างช่อง YouTube นะคะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเอาวิดีโอค่ะมาลงในช่องของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่ช่องนะคะ มันก็จะเป็นช่องของเรานะคะ แค่นี้ค่ะนะคะ ง่ายๆ สบายๆ ทำผ่านมือถือก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ บทต่อไปนะคะ จะมาเรียนเรียนเรื่องในเรื่องของการอัปโหลดวิดีโอกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ